อาจารย์ผู้สวดถามอันตรายิกธรรม สอบถามอุปสัมปทาเปกขะว่า กุฏฐัง เธอมีโรคเรื้อนไหม นัตถิภันเต ไม่มีขอรับ คันโท โรคฝี นัตถิภันเต ไม่มีขอรับ กิลาโซ โรคกาก นัตถิภันเต โซโซ โรคหืด นัตถิภันเต อภมาโร โรคลมบ้าหมู นัตถิภันเต ไม่ควรอนุญาตให้คนที่ป่วยเป็นโรคทั้งห้านี้อย่างใดอย่างหนึ่งบวชในศาสนานี้พระเจ้าค่ะ หมอชีวกทูลขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนั้น โรคทั้งห้าอย่างเป็นได้ง่าย แต่รักษายาก หมอชีวกรักษาให้เฉพาะพระภิกษุสามเณรเท่านั้น ทำให้คนจำนวนมากมีความต้องการที่จะบวชเข้ามาเพื่อรักษาโรค พระบรมศาสดาทรงรับคำหมอชีวก และห้ามผู้ที่เป็นโรคทั้งห้าอย่างนี้บวชในพุทธศาสนา หมอชีวกคือผู้ที่มีความคุ้นเคยกับพุทธองค์ ทำให้เป็นที่รักและนับถือของภิกษุสามเณร ไม่มีโรคไหนที่หมอชีวกรักษาไม่หาย แต่การรักษาที่ดังกระฉ่อนทำให้เป็นที่รู้จักไปทั่ว คือการผ่าตัดสมองให้เศรษฐีในแคว้นมคธ ประวัติผู้ป่วย ปวดศีรษะมานานถึงเจ็ดปี นายแพทย์ที่มีชื่อเสียงหลายคนมาทำการรักษาก็ไม่หาย ส่วนมากไม่รักษาต่อโดยบอกว่า เศรษฐีอยู่ได้ไม่เกินห้าวัน หรืออย่างมากก็เจ็ดวัน เช่นนี้งานช้าง แต่เมื่อรับคำสั่งจากพระราชาก็ยากที่จะหลีกเลี่ยง หลังจากสังเกตอาการทั้งหมดของคนป่วยแล้ว จึงถามว่า ถ้ารักษาหายท่านจะให้อะไรเป็นรางวัล ทรัพย์สินทุกอย่างจะเป็นของท่าน เราเองก็จะเป็นทาสรับใช้ท่าน เศรษฐีบอก อย่างนั้นเลยเหรอ งั้นขอถามท่านเศรษฐีหน่อย ท่านนอนตะแคงขวาข้างเดียวตลอดเจ็ดเดือนได้ไหม ได้ ข้าทำได้ เศรษฐีอยากหาย แล้วตะแคงซ้ายอีกเจ็ดเดือนล่ะ ได้ ได้อยู่แล้ว หลังจากนั้นก็นอนหงายอีกเจ็ดเดือน ไหวไหม ได้ชัวร์ ไม่มีปัญหา เศรษฐีให้คำมั่น เมื่อทุกฝ่ายโอเค การรักษาจึงเริ่มต้น หมอหนุ่มให้คนป่วยนอนบนเตียง แล้วจัดการไม่ให้กระดุกกระดิกได้เลย เริ่มทำการผ่าตัด โดยเปิดหนังศีรษะก่อน แล้วเปิดรอยประสานกะโหลกศีรษะออก นำสัตว์สองตัวออกมาแสดงให้ผู้คนได้เห็น แล้วบอกว่า ถ้าตัวใหญ่มันกัดกินสมอง เศรษฐีจะตายภายในห้าวัน แต่ถ้าตัวเล็กกัดกินก็จะตายภายในเจ็ดวัน แล้วก็ปิดรอยประสานกะโหลก ทายาสมานแผล เย็บหนังศีรษะเข้าดังเดิม ช่วงท้ายแห่งการเรียนวิชาแพทย์ ท้าวสักกะเทวราชเข้าสิงในร่างอาจารย์ ให้หมอชีวกศึกษาวิธีประกอบยาที่รักษาให้หายขาดได้ โดยการประกอบยาเพียงขนานเดียว หน้าที่ของหมอจบแล้ว ลำดับต่อไปเป็นหน้าที่ของคนไข้ เศรษฐีเคยรับปากว่าจะนอนตะแคงขวาเจ็ดเดือน เพราะตอนนั้นเจ็บปวดมาก แต่ตอนนี้มันไม่มีความเร่าร้อนอันใดแล้ว ผ่านไปได้เพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น ก็บอกกับหมอว่าไม่ไหวแล้ว หมอหนุ่มก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงกำชับว่าไม่เป็นไร แต่ท่านต้องนอนตะแคงซ้ายให้ได้อีกเจ็ดเดือน คนป่วยทำตามทันที และผ่านอาทิตย์เดียวเท่านั้น คนป่วยก็บอกกับหมออีกว่า ทนไม่ได้แล้ว หมอหนุ่มรู้อยู่แล้วว่า สมองของคนเราจะไม่เข้าที่เข้าทาง ถ้ามีการเปลี่ยนอิริยาบถอยู่บ่อยๆ แต่ถ้าเศรษฐีนอนนิ่งๆ ไม่กระเทือนสามสัปดาห์ สมองศีรษะก็จะเข้าที่ จึงบอกกับเศรษฐีว่า ถ้ากระนั้นท่านก็จงนอนหงายอีกหนึ่งสัปดาห์ เศรษฐีพยายามทำแล้ว แต่ก็ได้เท่าเดิม จึงเรียนให้หมอทราบ หมอชีวกจึงบอกเศรษฐีว่า ลุกขึ้นเถิด ท่านหายเป็นปกติแล้ว เจ็ดปีแห่งการทรมานมันคือช่วงเวลาที่แสนสาหัสอันยาวนาน แต่สามสัปดาห์ของเขากับหมอหนุ่ม มันก็เป็นอีกความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย ทุกข์ยากลำบากกายใจเกินที่จะทน แต่ทุกอย่างก็จบลงที่ท่านหายเป็นปกติแล้ว คำพูดอันอาถรรพ์ทรงพลัง เต็มเปี่ยมด้วยความมั่นใจของหมอหนุ่ม ทำให้เศรษฐีหายเป็นปกติ เมื่อได้เกิดใหม่อีกครั้ง เศรษฐีประกาศมอบสมบัติทั้งหมด และตัวเขาเองพร้อมรับใช้หมอหนุ่ม แต่หมอหนุ่มผู้ทรงคุณวุฒิรับแค่เงินหนึ่งแสนกหาปณะเพื่อเป็นสมบัติของแผ่นดิน สิพินิงวีตินาเมตวา เปิดรอยประสาน ในที่นี้รอยประสานหมายถึง รอยเชื่อมต่อของกะโหลกศีรษะแต่ละชิ้น เหมือนเส้นตะเข็บที่เชื่อมต่อกระดูกแต่ละชิ้นเข้าด้วยกัน ทำให้กะโหลกศีรษะของเรามีความแข็งแรงและสามารถปกป้องสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ที่น่าสนใจก็คือ รอยประสานประกอบด้วยเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่ยืดหยุ่นได้ ทำให้กะโหลกศีรษะสามารถขยายขนาดได้ ตามการเจริญเติบโตของสมองในช่วงวัยเด็ก เส้นคอลลาเจนภายในรอยประสานทำหน้าที่เชื่อมต่อกระดูกแต่ละชิ้นเข้าด้วยกันอย่างแน่นหนา เมื่อเราโตขึ้น รอยประสานเหล่านี้จะค่อยๆโตเต็มที่ และเชื่อมติดกันมากขึ้น จนกระทั่งกลายเป็นกระดูกแข็งแรงในผู้ใหญ่ ในระหว่างการคลอด รอยประสานจะช่วยให้กะโหลกศีรษะของทารก สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้เพื่อให้ผ่านช่องคลอดได้ง่ายขึ้น รอยประสานยังทำหน้าที่เป็น safety คือช่วยกระจายแรงกระแทกที่มากระทบกับกะโหลกศีรษะ ในตำราไม่ได้บอกว่าหมอชีวกหนุ่มใช้มีดหรืออะไรเป็นเครื่องมือในการผ่าตัด ในปัจจุบันการผ่าตัดสมองแต่ละครั้ง ต้องมีทั้งคนทั้งอุปกรณ์ครบครันถึงจะสามารถทำได้ แต่ในครั้งนั้นท่านหมอหนุ่มผ่าตัดเพียงคนเดียว นี่คือที่สุดของที่สุด นักปราชญ์ผู้รจนาคัมภีร์ไม่ได้ลงรายละเอียดของการผ่าตัดไว้ วางศัพท์ไว้คือสิพินิงวีตินาเมตวา สิพินิงคือรอยประสาน โดยให้เข้าใจว่าเป็นรอยประสานของกะโหลกศีรษะ วีตินาเมตวา ให้น้อมไปล่วงวิเศษแล้ว แปลเป็นภาษาบ้านๆก็คือ เปิดรอยประสาน ถ้าจะแปลเป็นบาลีพุทธโฆษ ต้องดูบริบทต่างๆให้ครบถ้วน ในที่นี้หมอชีวกเป็นผู้เดินเรื่อง ก็ต้องดูว่าหมอชีวกเก่งแค่ไหน เพราะวีตินาเมตวาเป็นนามธาตุในความนอบน้อมหรือน้อมไป ฉะนั้นหมอชีวกต้องนอบน้อมต่อรอยประสานหรือกะโหลกแต่ละชิ้น หมายถึงต้องใส่ใจเป็นกรณีพิเศษจริงๆ ทุกๆคมมีดหรือเครื่องมือที่ใช้จึงต้องประณีตและละเอียดอย่างที่สุด ใช้ความชำนาญด้วยจิตวิญญาณของหมอ เข้าถึงความรู้แจ้งในขณะแห่งการงานนั้นๆ ด้วยอานิสงส์แห่งการดูแลรักษาพุทธะ พร้อมทั้งภิกษุสงฆ์สามเณรของท่านหมอชีวก จงเป็นแรงสนับสนุนให้ท่านผู้มีจิตใจคิดดีทำดีทั้งหลาย ก้าวผ่านยุคสมัยแห่งความลำบากไปพร้อมๆกัน